ธุรกิจทางการเงินกับทางธนาคารเนี่ยมันเป็น digitized by nature นะครับ อย่างพวกเราเนี่ยได้รับเงินเดือน ก็เป็นตัวเลขอยู่ในบัญชีเรา พวกเราซื้อของทุกอย่างเนี่ยใช้แอปพลิเคชันจ่ายเป็นตัวเลขหมด ไอ ที กับธุรกิจทางการเงินและธนาคารเนี่ยถึงสอดคล้องกันและมาส่งเสริมซึ่งกันและกัน เพื่อทำอะไรเอ่ยกสิกรมีเป้าหมายคือ หนึ่ง ให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมจากที่ไหนก็ได้ สอง ให้ลูกค้าทำธุรกรรม เวลาไหนก็ได้ สาม ให้ลูกค้าทำธุรกรรมด้วยความมั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยปลอดภัยนะครับ เราจะต้องมีสิ่งสามอย่างที่สำคัญคือ เราต้องมีระบบที่แข็งแรง เราต้องมีระบบที่สามารถขยายได้อย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า ข้อที่สอง เราต้องมี Data ที่เรามีเก็บไว้มาวิเคราะห์เพื่อจะสามารถ ให้ลูกค้าเนี่ยเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้ในการตัดสินใจ หรือว่าเราเอาข้อมูลตรงนี้มาดูด้วยว่า การธุรกรรมอันนี้เนี่ยใช่ไหมเป็นเขาทำไหมเพื่อป้องกัน fraud นะครับ แล้วข้อที่สามคืออะไร ทุกทุกทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันต้อง secure เพราะฉะนั้น Data ของลูกค้าลูกค้าไว้วางใจกสิกร เราต้องรักษา Data ของลูกค้า เราถึง partner กับ เอช พี ข้อที่หนึ่ง เอช พี มีระบบ System ที่แข็งแรงและสามารถ scale ได้ ข้อที่สอง เอช พี มีระบบที่สามารถมาช่วยวิเคราะห์ทางด้าน เอ ไอ และ เอ็ม แอล ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ Data เพื่อเอาไปใช้ในการที่จะ recommend กับลูกค้าได้ ข้อที่สาม เอช พี มี storage ที่สามารถป้องกันข้อมูลของลูกค้า System ของ เอช พี เนี่ยเวลาเราเก็บข้อมูลเนี่ยข้อมูลเนี่ยจะโดนคนร้ายเนี่ยเอาไปไม่ได้ ถึงจะเอาไปได้ก็ไม่สามารถอ่านได้เพราะเราเข้ารหัสไว้นะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยที่พี่อยากฝากไว้คือกสิกรเนี่ยเป็นองค์กรที่เป็น corporate social responsible นะครับ ซี เอส อาร์ เพราะฉะนั้นเราทำทุกอย่างเนี่ยเราก็มองไปเพื่อสังคม นะครับเพื่อโลกนะครับ เอช พี เนี่ยเป็นบริษัทแรกๆที่ System ของเขาหรือระบบของเขาเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ย Certify ผ่าน พี ซี โอ Certify ซึ่งองค์กรนี้เป็นองค์กรระดับโลก make sure ว่าสิ่งที่ เอช พี ทำเนี่ย sustainable เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีความภูมิใจมากที่ใช้ Product ของ เอช พี เพื่อมาช่วยตอบโจทย์เรื่อง Social เรื่อง Environment ครับ